ปกติแล้วเห็นแต่หนังตะลุงที่แสดงอยู่เบื้องหน้านะคะ แต่ว่าถ้ามาที่บ้านช่างกล้วย หรือว่านายทวีศักดิ์ทองมณี ชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง นักท่องเที่ยวจะได้ชมศิลปะการแกะหนังตะลุง แล้วก็ซื้อรูปหนังตะลุงติดไม้ติดมือกลับไปเป็นที่ระลึกได้เลยค่ะ เกือบสิบปีแล้วค่ะที่ช่างกล้วยกับภรรยายึดอาชีพแกะรูปหนังตะลุงขายเป็นรายได้เสริม ช่างกล้วยบอกว่าเป็นคนที่ชื่นชอบหนังตะลุงมาตั้งแต่เด็กๆ หัดวาดภาพตอบรูปหนัง ระบายสี แล้วก็เริ่มตอกรูปหนังตะลุงตั้งแต่ตอนอายุ สิบเอ็ด ขวบ ทำจนชำนาญละค่ะ แกะรูปหนังตะลุงได้ทุกตัว ทั้งตัวพระตัวนางตัวตลก หรือว่าบุคคลสำคัญทางการเมืองที่ใช้ในการแสดง สามารถส่งขายในในราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาท ไปจนถึง สองพัน บาทเลยทีเดียว ถือว่าสร้างรายได้เดือนละเกือบ สามหมื่น บาท นอกจากงานสร้างรายได้แล้วค่ะ ช่างกล้วยก็ยังเปิดสอนเยาวชนที่มีความสนใจให้มาฝึกทักษะทำรูปหนังตะลุง สอนตั้งแต่เริ่มวาดภาพ ระบายสี ตอกและขุดรูปหนังตะลุง ไปจนถึงขับหนังตะลุงแบบไม่คิดค่าใช้จ่าย เพื่อให้เด็กๆและเยาวชนมีกิจกรรมยามว่างทำ วางมือจากหน้าจอสักพักหนึ่งค่ะ และที่สำคัญได้ฝึกสมาธิช่วยกันอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมทางภูมิปัญญาท้องถิ่นของภาคใต้ โดยเยาวชนที่เข้ารับการฝึกแกะสลักหนังตะลุงบางคน ก็เริ่มมีรายได้จากรูปหนังตะลุงแล้วเดือนละหลายพันบาท นอกจากการแกะสลักหนังตะลุงแล้ว ช่างกล้วยก็ยังต่อยอดแกะสลักเป็นรูปต่างๆได้ทุกรูปตามความต้องการของลูกค้าค่ะ อย่างเช่น รูปหลวงพ่อทวด พระพิฆเนศ รูปเทวดา แบบนี้ก็ทำได้อ่ะมิกกี้เมาส์ก็มานะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะสั่งแกะสลักรูปมงคลใส่กรอบรูปนำไปเป็นของขวัญของฝากให้กับคนที่เคารพ ใช้ประดับตกแต่งบ้านแล้วก็สถานประกอบการค่ะ ทีนี้ถามค่ะว่าหนังเอามาจากไหน หนังที่ใช้ในการแกะสลักหนังตะลุง ช่างกล้วยบอกว่ารับซื้อหนังวัวพื้นบ้านในภาคใต้ ซึ่งหนังวัว หนึ่ง กิโลกรัมสามารถแกะรูปหนังตะลุงได้ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวขึ้นไปนะคะ แล้วแต่ขนาดเล็กใหญ่ต่างกัน สามารถสร้างรายได้เลี้ยงอาชีพที่มั่นคงค่ะ